ตอนแรกนึกว่าแบบอุ๊ยมันจะเจ็บหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งแบบคือไม่เจ็บเลยครับ ออกมาแล้วดี รู้สึกเกินคาด
ครับก็ชื่อปลายนะครับกิติพงษ์มาประอินทร์ครับตอนนี้อายุ 31 ปีแล้วนะครับการทำงานนะครับก็เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับและนอกจากนี้ครับก็ยังเป็นพิธีกรแล้วก็รับงานร้องเพลงด้วยครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าด้วยการทำงานอาชีพไม่ว่าจะเป็นพิธีกรหรืองานร้องเพลงหรือว่าที่เวลาพบผู้คนหรืออะไรเงี้ยครับเราต้องมีแบบภาพลักษณ์ที่ดีเนาะก็คือการเซ็ตผมนะคะซึ่งการเซ็ตผมทุกวันเนี่ยผมเนี่ยเมื่อก่อนมันจะอยู่ตรงแถวๆตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เปิดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วพอเปิดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าแบบไม่มั่นใจเวลาที่เราทำผมเซ็ตผมอะไรเงี้ยครับก็เลย ลองมาปรึกษาคุณหมอที่นี่ดูครับ จุดเปลี่ยนเลยรู้สึกว่าเวลาส่องกระจกแล้วเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจเลยการที่แบบว่าผมแบบมันเปิดขึ้นไปเยอะเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกแบบอุ๊ยหน้าเราแก่ขึ้นแล้วก็เวลาเซ็ตผมเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันเซ็ตไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนเซ็ตผมแล้วออกมาแล้วรู้สึกเซ็ตมันโอเคเลยแล้วก็แบบเวลาดัดผมใช่ไหมฮะเราชอบแบบการดัดผมแบบสไตล์เกาหลีตอนเนี้ยมันไม่สามารถทำได้แล้ว รู้สึกว่าการ research หาข้อมูลประมาณ10 กว่าคลินิกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับจนมาเจอที่ tria เนี่ยก็ทักแอดมินเข้ามาเลยว่าเนี่ยอยากจะปลูกผมนะขออนุญาตนัด consult หน่อยอะไรเงี้ยครับแอดมินที่นี่ก็เลยได้คิวนัด consult กับคุณหมอก็เลยตัดสินใจที่มาทำที่นี่อีกหนึ่งสิ่งที่ประทับใจเลยไม่ว่าจะเป็นก่อนเริ่มทำตั้งแต่ consult ใช่ไหมครับแล้วก็ตอนที่เราหลังทำเราก็มีความกังวลเนาะว่าเอ๊ะใครจะดูแลในเรื่องของผมเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับคุณหมอก็ให้ความแบบไว้วางใจก็คือว่าโอเคหลังจากที่ทำผมไปเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี after care service ก็คือในดูแลในเรื่องของแบบการสระผมหรือการดูแลหลังการทำอะไรเงี้ยด้วยค่ะ ช่วงนี้แฟชั่นเกาหลีกำลังมาแรงใช่ไหมฮะก็อยากจะดัดผมแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยทรงแบบดัด volume นั่นคือสิ่งที่อยากทำเมื่อก่อนทำได้นะแต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว
คือของคุณปลายเองเนี่ยเป็นคนที่จะมีลักษณะหน้าผากที่กว้างนะครับจริงก็เป็นลักษณะของ เขาเรียกเป็น male pattern hair loss แบบหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เป็นเยอะมากก็จะอยู่ประมาณสัก ระดับ 2 เท่านั้นเองนะครับตรงกลางยังดูปกติดีอยู่แต่แน่นอนก็มีแนวโน้มที่จะมีผมร่วงต่อเนื่องเพราะว่าผมร่วงในผู้ชายที่เป็นมาจากพันธุกรรมกับฮอร์โมนเนี่ยเป็นไปตลอดชีวิตนะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณปลายมาปรึกษาก็คืออยากต้องการที่จะทำให้หน้าผากดูแคบลงนะครับของคุณปลายเนี่ยเราเลือกใช้เทคนิคที่เรียกว่าเป็น FUE นะครับ FUE ก็คือ มันย่อมาจาก Follicular Unit Excision นะครับ ก็คือการที่เราใช้เครื่องมือที่เป็นเหมือนกับปากกาขนาดเล็กนะครับเจาะเอารากผมออกมาทีละกอ นะครับกระจายบริเวณการเจาะบริเวณด้านหลัง แล้วก็เอามาปลูกในบริเวณที่เราต้องการนะครับ ซึ่งการทำ FUE เองข้อดีก็คือว่าแผลหายค่อนข้างเร็วเพราะมันแผลเล็กนะครับ อันที่ 2 ก็คือแผลเป็นที่เกิดขึ้นเนี่ยมักจะเป็นลักษณะของจุดขาวๆกระจาย คือไม่มีวิธีการไหนที่ไม่มีรอยแผลเป็นเลยนะครับ แต่ว่าวิธีการที่ทำ FUE เนี่ยเนื่องจากว่าแผลเป็นจุดขาวๆกระจายทั่วไป ดังนั้นเนี่ยเวลาที่คนไข้ไว้ผมยาวสักหน่อยหนึ่งเนี่ยมันจะดูกลืนดูไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ
tria ใช่ไหมครับตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วประทับใจมากๆเลยนะครับตั้งแต่การบริการในระดับ 5 ดาวนะครับสถานที่นี้โอ้โหอย่างกับโรงแรมเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะครับคุณหมอครับมีความเชี่ยวชาญมากๆนะครับในการทำผมนี่ไปทำผมออกมาแล้วส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าโอ้โหประทับใจมากเลยฮะอันนี้ปาย confirm เลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบกลัวการทำแบบนี้มากนะครับแต่ท่านไหนที่รู้สึกว่ากลัวเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยฮะ